คอยลอง
ตายเบิดทุกเที่ยง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาเล่น Shadow Fight ภาค 2 อีกแล้วนะ แต่มันเอาไงเป็นภาคแรกอ่ะว่าจะมีภาค 2 มานะ
มีใหญ่อย่างเดียว
เอาไงภาค 2 มาแล้วนะแต่มี original นะมีแพทใหม่มานะ
รุ่นของไม่ใหญ่ทน รุ่นของมีรุ่นของไม่ใหญ่ผู้เดียวทน
เอาของไม่ใหญ่ดอกแค่สัตว์ โอ้ย
นี่ครับ
กูจะไปติดต่อแต่ละคนนี่มันจะเจ๋งเบิดเนาะสูเนาะ
ผมก็ยังจะใช้วิชาเดิม ของผมนะครับ
ว่าซื้อแบบของไม่ใหญ่น่ะไปซัก
วิชา ชู
บ่ต้องเอาของใหญ่ไป
เคนแลมมา แล้วตอนนี้เรายังไม่จบเกมนะทุกคนนี่ครับด่านนี้ผมเคยเล่น
รักษาบ่ได้ดอกกูว่า
นี่ครับ
เอาแบบว่าทำตามที่สู
เอาเริ่มตั้งแต่เริ่ม เริ่มต้นใหม่โอ้โห
ว่าแล้วก็จะซื้อแบบคนรถกูเหม็นไม่เอายังไงเนาะแกว่าอร่อย
เออพอแล้วเอาแบบนี้
เก็บเงิน
แต่มันตาย
โอ้ยมึงเห็นหน้าเย็นแน่เนาะสูเนาะ
เอากดตรงนี้ได้เหรอ มา เอ้ามันมีรูปมือทำไมวะ มีรูปมือเหรอ มีรูปมือเหรอ อาจจะหันไปตามไหมคะถ้าคนรู้จักนะ
มันเปลี่ยนมันตายหนาจอหรือว่าตายหยังเดี๋ยวมันบ่ทันรู้คือกัน
ชิง อ้าวมันอยู่ด้านหลังได้ไงอ่ะกดยิงได้เฉย
ตอบได้บ่
เห็น
วัดผิดไหมนะ
ขาบจอมัน
เอ้ย
มันเฮ็ดหล่นเฮ็ดหยัง
จะตายหาแล้วทุก เชี่ย
มันสิตายแล้วเนาะ
เดี๋ยวรู้สึกแคร์ไป กินวุ้นก่อน เดี๋ยวแม่พรุ่งนี้แม่ซื้อสาคูมาให้หนูกินด้วยนะ
เราบ้าบอกว่าของเราบ้าเหลือหลายอันอยู่
อุ้ยนี่เป็นอุ้ยโอ้ยตัวนี้ทำให้ผมเกือบตายจริงๆนะเนี่ย
แล้ว
เป็นตัวที่ผมเกลียดที่สุดในโลกปัตตภีแล้วอะ ถ้าเป็นแบบนี้เราต้องปาชูริเคนใส่นะ ปาชูริเคนใส่
โอ้
มาแล้วเฮ้ยกูมาแล้วนี่เนี่ยมึงอยู่ไหน มึงไม่ให้ตื่นกูไม่ให้ตื่นแม่งบันไลหมาหยิบควย
แม่มึง
กูไม่กันกีฬาดอก
อุ้ยมันมาตอนไหนวะผมว่าชัดไปเลยอ่ะไม่ทันแล้วอ่ะ อุ้ยมึงอยากใช้ดาบกูใช้ดาบเหมือนกูไม่ ดาบไม่เหมือนกูแต่พลังอ่ะเหมือนกู ไม่พ่อตาย พ่อมึงอ่ะตายแม่งอะไร ยากชิบเป่งกูไหวไหมเนี่ยแบงค์ไหวปะวะ จบเกมนะ เกมจริงแล้วนะ มาถึงไอ้ผู้หญิงแล้ว โคตรเกลียดเลย
โกงนี้ให้ผีมันสิใส่น้ำกูอยู่เนี่ย
USP
เออแล้วอีแปะก็เก่ง
ฉันบ่มีกูนี่
อ่ะกูใช้วิธีนี้แหละกู
เบิ่งมันเอาโลด
วิธีนี้แหละกูโกงไหมล่ะ ถีบส้นตีนใส่
สวัสดีนะครับคุณผู้ชม
โอ้โทรศัพท์ของเอเลี่ยลงท้ายดูไปเห็นเบิ่ง
ถ้าไม่กูได้ชูริเกนกูหายอ่ะ แม่ชูริเกนชูริเคนกูอ่ะ ไม่เล่นเบือบแตก
ไปที่ห้อง
ถ้ามันเจอแบบว่าตาจอยยังไงจอแตกรอง
เอ้า ชูริเคนผมหาย
คิดว่า
ชื่อเนี้ยของมันนั่นเด็ก
คนอื่นเนี่ยนะคนอื่นทำให้
แต่จริงแล้วเนี่ยคนละอย่างกันเลย
แบงค์ทำไมเปิดดังจังไม่นั่งก็ปิดไป
แบบนี้ผมคุณผู้ชม
เล่นอยู่แต่ว่าเปิดได้ฟัง เอาเตะ
ปิดเลยเครื่องปิดเลยปิดเลย
เคพอไปนั่งหนูเล่นอยู่ไหม
เล่นบ้าอะไรของเล่นสองเครื่อง
หนูทำคลิปอยู่ ทำคลิปเสร็จจะไปเล่นเครื่องนี้ เฮ้ย มา โอ้ย โอ้ยเนาะตายหากู ตายหาแน่เลยอ่ะ ตายแน่เลยกูไม่ไหว ตายตายตาย ไอตัวนี้มันโหดมากเลยทุกคนผมบอกเลยไอตัวเนี้ยมันโหดมากตาสุดท้ายมันโหดมากแล้วทำไมตอนนี้มันไม่โหดแล้วอะ อ้าวเฮ้ยกูจะชนะแล้วอีก
บอกมันยัง
นิดเดียวกูจะชนะเออเอากูชนะแล้วเหรอวะ
นี่แห้งซ้ำหัวเว้ยกูเว้ยเลยยี่ห้อ
ผมจบเกมแล้ว
โอ้โห ภาคนี้โอ้โห
อยู่5-2เป็นไงล่ะ
ไหนไม่ใช่โอนเงินมาให้เจ๊ละ2,500
อุ้ย
ไอ้ซอมบี้
ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้นะนี่มันพกของฉัน
ยังไม่ชนะอีกเหรอ
ได้รวดเร็วมาก
แบงค์ปิดเลยลูกปิดเลยพ่อสั่งให้ปิด
ปิดสุดๆไปเลยนี่ครับมันจะ
โอ้ยตอนท้องมันหาแป๊บเดียว บอกว่าถ้าร้านไปซื้อกางเกงจะให้ดอกเงิน ข้าวเดียวเบิด
แล้วก็ต้องเลยบอกนะว่าโอ้โห เล่นใหม่หมดเลยอ่ะอีแบงค์ ตั้งแต่แบงค์ขี้เกียจเล่นนั่งขี้เกียจเล่นใหม่นะ มานั่งเล่นใหม่นะ
ใส่ให้ใส่
มานั่งเล่นใหม่ เออ จบแต่ก็ยังไม่จบนะครับ เหลือตายที่ มันต้องมีอาวุธที่โกงกว่านี้เอ้ยนี่น่าจะโกง แต่ว่ายังไม่เอา ที่ดีกว่านี้ที่ดีกว่านี้
ว่ามันเฮ็ด
น่าจะไอสีม่วงอ่ะดีสุดแล้วอ่ะ ผมว่านะดาบมันสวยมากมันน่าจะโกง หายเลย ไม่ถึงกับหายเฮ้ยอันนี้มีสองตัวน่าจะ โหดมากกูไม่ได้ซื้อมึงนี่หว่าใช่ มันลดลงไปอีกไม่ใช่หรอวะ ดาบหาย อ้าว ฉับ
ต้องซื้ออีกแล้ว
ฉับฉับฉับ มันยังไม่ปิดอ่ะ
ต้องรอต้องใช้เวลา
ไอปิด พูดอยู่ไหนวะเมื่อกี้ผมซื้ออันนั้นอันไหนมานะ
มีจะบ้านเลย
ดาบหนึ่งอะดาบที่มันเป็น สองอันนี้หัวกะโหลกแล้วก็แอปเปิล
ปิดได้ยังลูก
นั่นไงผ้าปิดเร็ว มันจะมีนี่ไงดาบนี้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 แหละน่าจะโกง จะไปซื้อนี่แหละเรากองไว้ ว่ามันจะโกงไหม เฮ้ยสองดาบน่าจะโกงมาก ไปกดเข้าไป
ปีเขาต้องเฮ็ดอย่างเรา
ตอนนี้ผมก็ยังไม่หมดเลย แล้วก็ได้เวลานะ ขอตัวเดียวได้ไหม ให้ฉันเริ่มใหม่เลยอ่ะเอา กูไปทำ EP หน้าไหม ไปทำเอาจบเกมเลยนะเอาจบเกมอ่ะ จบเกมกูต้องมานั่งเล่นนานเนี่ย วันนี้ก็น่าจะได้จบเกม เอาแหละขอจบเกมเถอะ ขอจบเกมเถอะเร็วๆอยากจบเกมโอ้ยเหี้ย โอ้ไม่ต้องทำกูขนาดนั้นก็ได้นะโกรธใครมาวะเพื่อนโกรธใครมา โกรธใครมาวะ โกรธใครมาน้อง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  โอ้ว่าแล้วคือโกงโคตรโกง จับเลย ไม่หลบได้โอ้พลัง พลังกู เดือดแล้ว มึงจะไม่ยูชิเลนเคนกับกู ยูชิเลนเคนกับกูเลย ไรหมาโคตรไรเออแต่มันก็เอาตัวเดียวไปนะก็เร็วอ่ะเออ
สามสื่อ
ไม่ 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 เออตอนแรกกูเป็นอย่างนี้แหละ เออถึงกูจะชนะบอสแล้วกูเล่นมั่ว ปิด มึงก็ใช้ ชูดีเคนนะ
โอ้โห
วิโรดรอดได้ ลูกแหว่งเลยมึงอ่ะ เอาแซนเน็ต
กินยังบ่เจ้าบ่มีโทรศัพท์โทรเขาโทรออก
ฮ่าฮ่า โกสเหรอวะถ้าเป็นโกสแล้วก็ผีนะ
นี่ ของคอยให้มันบ่ขาดได้ดอก
โอ้ย หัวแบบไม่รู้เป็นอะไร
ได้เกียร์ซองก็ได้เอาตัดบักนี่โอไปถือก็ได้
ฟัน หัวแตก
บ่แพงดอกเกียร์ซองน่ะ
เนาะ ขอร้องได้ไหมขอให้อีเพลิงมัง พ่นน้ำแข็งดูได้ไหม ไม่อยากให้น้ำแข็งดีนะ
นี่กดปุ่มมันก็บ่มันบ่เล่นดอกเสียข่อยเถอะ
ได้ไหม ถ้าอยู่กูจะดีใจมากโอเคกูได้กดใช้ไหม รอบหนึ่งก็ใช้รอบหนึ่งก็ อุ้ยมันไม่ตายได้ไงวะ มันจะแลกชูริเคนเลยเฮ้ยมันมีพลังเหมือนกันเหรอ ไอเนี่ยไอนี่มันก็มีพลังด้วยลืมกูจำได้เคยเล่นกับมันตอนไหนเนี่ย อีหมาหอกหอบลุงเอ้ยเข้าหัวพอดี เมื่อกี้เล็งชี้
ช้า
มึงไม่ได้หาวะหัวแตกแล้วนะ
โอ้ย
นี่คือบอสแล้วนะ
น่าเครื่องน่ะ
บอสมันต้องวงกลมใหญ่กว่านี้แต่อันนี้วงกลมเล็ก
บอกบ่ได้นะระบะบาวมันซื้อมาเปลี่ยนกันบ่ได้
ยังไงเนี่ยครับเนี่ย
เสียเงินเพิ่น
แค่นั้นก็ซื้อมาอันแค่นั้น
อันเนี้ยมันจะมีมอสไซตามะเนี่ยไอตัวเนี้ยจะเป็นมอสไซตามะ
มึงเตรียมตัวไว้รถว่าเครื่องนี้ไปอ่ะพังแน่ๆมึงคิดว่าพังแน่ๆ
วันพาแบบนี้เลย
ไม่ต้องไปวางอย่างอื่นดอกบักพังแน่ๆ
โคตรโกงอ่ะกูดีนะกูมีงูกูมีงูจ้ากูมีงูกูมีงูกูมีงู
บ่แม่น บักลูกชายเจ้าจักไปอยู่นำเจ้า
กูมีงูกูจะสามารถสวนกลับมึงได้มึงรู้ไหม
แต่หลายเครื่องแล้ว
เครื่องกดปุ่มแล้วมัน
ในตาแรกแล้ว
มาอยู่นำแม่มันอยู่มันก็เลย
10 นาทีเนี่ยน้องนะ
อยู่พุ่นน่ะแดง
จบฮะ
ให้ระวังเรื่อยๆโทรศัพท์อ่ะ
อะไรเหรอแม่
แม่ต้องบอกทุกรอบอ่ะ
ทำไมหรอ
งั้นก็วางทิ้งมั่วซั่ว กลัวมันหล่นกลัวมันอะไร
เฮ้ยอันนี้ไงทุกคนอันนี้โกงน่าจะโกงเลย พลังอะไร เฮ้ยขี้เกียจกะกูขี้เกียจกะไม่ต้อง
เดี๋ยวมันเป็นเรื่องมันเป็น เจ้าของเมียเห็นบ่
เฮ้ยมันโกงสุดเลยเว้ยตัวเนี้ยแม่งคนนี้ก็โกง
แต่ว่าโทรศัพท์ก็เอาไปให้ฟ้าทำพังเบิด
อันนี้ไม่โกง
นะ
อันนี้โกงอยู่แต่อันเนี้ยอะไร
อันนั้นน่ะมือมันสีเหลืองเติมมันสีเหลืองไปเลย
อันนี้ไม่ได้ เอาแบบปลา
เดี๋ยวไม่เอานั่นเดี๋ยวมันอันนั้นมันพัง
ไม่เอาอ่ะ เอาแบบตี
เงินซื้อให้มัน
อันนี้ก็ไม่น่าจะแรง
2-3 บาท
อันนี้แหละน่าจะว่า
นี่มาเบอร์เบอร์โทร
ไม่ได้ อ่ะ
กำลังนี้มาโทรศัพท์ก็มาเก่งเนาะ
หวังครับ เฮ้ยมันใช้กับผมเมื่อกี้นี่
หัวว่าเงินกูสิออกทุกวีคทุกรอบ
ห้ามตัวสุดท้ายดิ โอ้โหอันนี้แหละ น่าใช้สุดแหละมาดูได้เงินแพงก็ได้
ก่อนเด้อ
มาทุกคนมาดูว่าผมจะชนะเจ้าบอสนี้หรือเปล่านะ <laughs> นะ แล้วคนมันก็ไม่ได้ กากนะ นั่งถูกไปคนนั้นอะตอนนี้ผมเข้าสู่โหมดไดมอนด์เลยไม่ใช่สิ อะไรวะ อ่ะปกติอะปกติก็ปกติ ไม่ใช่คือง่ายแต่อันนี้มันปกติปกติมันก็ไม่ได้ปกติจริงๆอะนะ มันต้องขี่ก่อนถึงจะสตาร์ทอะเนี่ยเห็นไหมสตาร์ทแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบนี้เลย อุ้ยไม่ได้กิน ไม่ไหวแล้ว เล่นสเต็ปนี่เหรอ
ไอโฟน
อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ได้
โง่
ราคา
บอกเลย มาคือโง่ ไม่ดีครับครับ การแรกมีชนะใครผมว่านะ ปีปิว โอ้ยเตะหน้ากู ไม่อุ้ยอุ้ยทุกคนผมใช้โปรแล้วเมื่อกี้นะเมื่อกี้ผมใช้โปรนะอย่าเพิ่งกดพลังอย่าเพิ่งกดพลังคุณจะใช้ดาบบอสปังไป จับพื้นซะเลยเอาชนะนะอันนี้กูเลี้ยงหัวไง ก็จะไปใช้ พ่อหน่อยหมอยอุ้ยลุงปู่เคมาว่ะทุกคน ก้าวแรงไปเลยก็จะไป ถูกไฟตายหามึงอะ
โอ้ยจะไปใส่หยังไอโฟนมันนั่นเบิดแล้วเวอร์ชันมันตันไปเบิดแล้ว
แป๊บนึงนะเปิดกล้องเนี่ยกล้องด้านหน้าไอ้กล้องด้านหน้าแหละดีแล้ว
เวอร์ชันมันบ่นั่นแล้ว ได้มีหน้าจออยู่
ว้าวกล้องด้านหน้ามาแล้วทุกคน
ไอโฟนที่มันใส่ มันใส่ตัวใด
อ้าวไปหาโง่
ใส่ตัวไหน อ๋อมันเป็น
กูต้องมานั่งดูตัวเองอะว่ามันจะแหลกไปทุกคนจะปิดกล้องก่อนนึง ตัวปิดกล้องก่อนอย่าเพิ่ง ปิดกล้องก่อนจริงๆกูปิดกล้องแล้วน่ะ
หน้าเครื่องมันมีแต่ชาร์จ
คนอะไม่เชื่อกู ไม่เชื่อ กูจะเอาท่าของกูจะท่ากูเลย
สายชาร์จนี่เยอะแยะ
เอา
หาบ่ได้แม่
โห
เอาไปให้มัน ไปซื้อ
เนี่ยใครจะลงคลิปล่ะผมแล้วผมก็ไม่ได้เอาคลิปตัวเองมาอีก
โทรหาแม่ใหญ่มึงก็บ่รับจักเทื่อดอก
แชมนะ โทรศัพท์นี่ก็โทรศัพท์กูอ่ะ ไม่ใช้พลังขาด เขาขาพอดีโอ้โห โอ้โห ง่ายว่ะจิ๊บจิ๊บน้องๆ
แกเคยกินมะม่วงไหมเนี่ย
มะม่วงเหรอ
จะได้ขี้ง่ายๆมะม่วง
อะไรอ่ะ มะม่วง
มะม่วงแผ่นอ่ะ
ไม่เอาไม่อยาก
เปรี้ยวนะ
ไม่เอามะม่วงแผ่นจะเอามะละกอ
มะม่วงเลยไปขี้เลยตอนนี้เลย
โอเคอัดคลิปไม่เสร็จก่อนจะจบเกม โอ้ยังไม่ทันเล่นเลย เล่นลิ้นนะนี่มันเล่นลิ้น ปึ๊บเลยปั๊บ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 ตายอ่ะโอ้โหผมนี่มันเก่งเกินไปแล้วอ่ะ หลุมดำผมว่าผมจะปล่อยหลุมดำเข้าไปหามันให้มันได้ตาย ไม่เดี๋ยวผมซื้อเลย มาดิ เลือดมันเยอะจัง ก็ผมก็สายบุกอยู่แล้วอะ เข้าใจไหม แล้วผมล่ะครับคุณ เฮ้ย นี่กลุ่มทันละจ้ะ พี่ชาย
มันไม่ใช่
พี่
มันมาเสีย
รอดทันเหรอ
หนี
มาเสีย
เฮ้ย นี่ไงอ่ะ
เนี่ยก็ใช่เนาะ
เรียกว่าอุ้ยกูชนะ
ไปหลายคนด้วย
เฮ้ยจบ พลังเหรอฟันก็ได้จ้า
ว่าพอมันบ่มาจังซี่แม่ก็ว่ารำคาญ
นี่กูจะฆ่าเลย โอ้โหผมชนะแล้ว
มึงอย่าเมืองเมื่อรถมึงย่างเมื่อรถ
จบไปประมาณ2ตัวแล้วนะ อันนี้กูไม่มี intro
พอเมื่อไป
กูจะลงเลยที่เกียจโหลด
ไปเด็กข้าวอย่างก็อย่างมา
แม่ เกียจโหลดเข้าใจไหม เอามันกระโหลดนานอ่ะเออกูจะไม่มี intro นะวันเนี้ย ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวมันนี่มัน ทางคลิปกูไม่มี intro แล้วนะ เลย
เด็กน้อยเนาะมันก็ใช้โทรศัพท์สิ ฮู้จัก ถ้ามันเฮ็ดงานแล้วมันฮู้จักเครื่องมือเป็นแต่มันสิฮู้จักถนอมตั้งที่มันฮู้จักรักษาของมัน
โจแบ่งถ้าเราอยู่น้ำห้องกับข้างเลย
แม่งมันหลายปีแล้วย้อนช่วงนั้นมันมีเรื่องมันดีแต่มันเจ็บขึ้นเลย
เอาแต่เบิดสอง แล้วพากันไปไหนเนี่ย
ดูดิคุณกำลังไก่เป็นไงล่ะ
บ่เหลือ
ไม่อุ้ยรอดทันจ้าน้อง
เตะ ซ่อนยา
เอาดิ อุ้ยเร็วอ่ะเร็วเร็วเร็วพ่อหนูแคสเกมอยู่เห็นไหม ไอเต็ม
เอาเข้าออกมาหล่ออยู่
พี่เกียรติเต็มไม่เต็มเต็ม
นี่เครื่องนี้
เดี๋ยวบุกไปหามันหนึ่ง
จอจอ
โน่เป็นไงล่ะ
สวยคลิปจอแท้เด้อ
แอนนา
จอจอมันคือใส่เหรอ
เก่งมากหรอ
ตัวนี้แรม 4ความจำ 64 ตัวนี้สุดยอด
ยังไม่ทำอะไรก็ตายครับพี่ อันนี้ก็ผ่านไป3ตัวแล้วนะครับ
เร็วแรงแทงทะลุมิติเลยถ้าดูสวยเลย
คือมันรอบเดียวมันก็ง่าย
ตัวสอง จอสวย
ห่างมันเสีย
หนึ่งจอเดียว
กูเก่งกูบอกแล้วว่ากูเก่ง กูบอกเลยกูเก่ง แต่กูไม่เคยชนะได้
โอเค โอเค
อีกเม็ดเดียวอุ้ยด่าไม่เอาขาไปให้มันเลย
ข้ามเสียง
ตายเพราะอะไรวะโอ้โหตอนฟู
คุณเบิ่งคลิปตอน
ตายตามเลย
มึงไหนมึงจะเอาเป็นเครื่องกากๆนะเครื่องกูแนะนำน่ะมึงคือบ่สนใจ
โคตรตายเลยอ่ะตัวเองก็ตายเลยอ่ะ
เครื่องไง
มันจะยาว
อันนี้ก็ได้ตัวซองเนี่ย
จะโหลด
ไอ้
ไม่มี intro อ่ะผมว่าไม่มี
เครื่องก็มี
intro น่าจะดีสุดแล้วนะ ที่เกียจต่อ
มันบ่ได้กูดอกไม่ได้
intro ที่เกียจใส่ intro
กู
ที่เกียจใส่ intro มึงอยากกวนตีนกูเนี่ย
ไม่
กวนตีนกูมันอ่ะ
ไม่ได้
มึงอยากกวนตีน
โอเค กูว่า
อย่าแทง
หรือว่าแกมือ
ฟังละ เกม
เคสไลน์ไปเบิด
ให้กูแทงมันเด้ เขี้ยวหอมถนอม
อันนั้นเกียร์สองนี่สองสอง
เขี้ยวหอมถนอมคุณ
นี่กู FC ลูกค้ามาขายกูเมื่อวาน
อุ้ยไป งามมางามก็ใส่ไปเถอะเดี๋ยวก็พัง
งามบ่งามอ่ะมันอยู่ที่การใช้งาน
คือนะ คือแบบว่า กูน่าจะใช้อันเดิมนะเว้ยไอ้น้ำแข็งอ่ะแม่งครึ่งหลอดอ่ะคือง่ายเกือบคือตีแค่รอบเดียวก็ตายห่าแล้วอ่ะ
โทรศัพท์น่ะ ภายนอกอะอย่าไปสนใจมันภายนอกเนี่ยแต่ว่าของข้างในมันตัดหน่อย
มึงมีการได้
ดีอยู่
ไงไอ้เขี้ยวเหม็นไอ้เขี้ยวเหม็น
แค่นี้ก็ยังนี่ก็ยัง
หลบได้อีกมึงอ่ะ
ที่ยังกดปุ่มน่ะเสียเวลากูบอกซื้อมันบ่มีผู้ใดไปใส่ดอกกดปุ่มน่ะกูบอกเลยแค่นั้นแหละ
เอ้ยตะกี้โดนปัดผมไปแล้วไม่ตายนะครับ ผมต้องรอจังหวะก่อนผมต้องถอยเพราะผม
แต่ว่าเอาไปน่ะมึงต้องรักษาของมึงน่ะมึงเอาไปบ่รักษาของมึงก็ซื้อมันก็ตาย
ทางเลย เราต้องทำหน้าละ บอสมันจะรู้ทางเราเราก็ต้องหนีมันนะฮะ บอสมันจะเด้งไปล่างหลังเราก็จะต้องบุกมันได้เพราะว่าเราบุกไปหลายตัวแล้วฉะนั้นมันก็ต้องหนี ผมบอกแล้วผมว่าแล้วมันรู้ทางเรา มันรู้ทางอ๋อ
แบบนี้
โอ้ย คุณรู้ไหมว่ามันรู้ ทางกูแม่ โอ้ย ตายหานี่มึง
สองเครื่องนี่มันของมันยังไงว่าสองเครื่องมันจะคิดจากบาท สองเครื่องนี่กับไอ้นี่
ไปโรงเรียน
สองเครื่องกันเออ
ก็โรงเรียนไง
นี่เด้
น่าใช้ดาบแน่ๆเลย
คอยขาย500 ก็ได้
กูไม่น่าใช้กูแบบ
ตัวนี้ข่อยขอมัน 500 มันก็ให้ สองเครื่อง1,000 มันยังให้เลย
กูน่าจะใช้ดาบเดิมนะ
ไปเตี้ย
พอข่อยขอมันน่ะ
ดาบอะไรก็ได้ที่มัน50 เขียวนะตัวนี้ก็ได้วะ
ให้จะเอาอะ
ฮะเอามันเอาแล้ว
ตัวนี้ก็โกงเหมือนกันนะ
มันเอา
เสื้อใหม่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 
มันเอาอยู่แล้วบ่ว่าถ้าว่าถามว่าข่อยพอซื้อบ่ถือยิ่งกว่าขี่
ตัวนี้ก็โกงนะครับตัวนี้ก็โกง แต่ว่าตัวที่ผมจะเอาก็
ถือคือได้ฟรีเอาง่ายๆคือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ
เอาที่โกงที่สุดอะ
บ่มีกรอบให้บ่ติ
ตัวนี้เป็นโล่ผมว่า ตัวนี้ดีกว่านะผมว่าผมจะซื้อตัวนี้แหละ
กรอบมันบ่มีแต่มันมีขายแต่มันบ่มีแต่ว่า
โอ้ใช้
เฮาก็
มันเป็นหยังมันต้องใส่กรอบไว้บ้างนะ
หน้ากาก กายที่นี่โคตรโกงเอาบอกเลย
ราคาแค่นี้เขาก็ต้องไปอันนั้นเองเนาะพูดถึงว่าน่ะ
แต่ว่ามันจะมีตัวโกงกว่านี้ก็คือ
เอาที่หลัง
ตัวนี้
เครื่องใด
ก็ไปไว้ให้เจ้าหาไอ้นั่นกรอบมันมาใส่ให้มันนำก็ได้วะ
เพราะว่ามันจะเพิ่มพลังให้เราได้ ยังไงวะ ไม่ให้กูได้ใช้ดาบนี้
ถ้าที่เอาน่ะที่ขอมันก็ได้ วิดีโอน่ะ
แต่ว่า
ว่าอันนี้บ่ได้เอาหยังเลย
ในดาบเนี้ยอันผมเอาดาบนี้วะ โจมตีอะ
อันนี้ฟิล์มมัน
เฮ็ดงานบ่ทันฮอดไสเสียเหลือง
ว่านะ ไม่แหละทุกคนดาบไม่แล้วเชื่อผม
อันนี้กูบ่ได้หยังเด้นี่
กูชอบใช้อ่ะคือดาบ
กูบ่ได้หยังเลยกูบ่ได้ค่าในหน้าเลยเด้นี่
มันแบบของมีดอ่ะ ผมใช้เว้ยแต่ว่า
กูบอกก่อน
กูไม่ได้ใช้ของมีดนะ
เอาที่ละร้อยหนึ่ง
ค่าในหน้านี่ข่อยนี่ยังบวกมันนี่โอ้โห
ว่านะมันเป็นอย่างนี้หรอวะ มันคือจะทำแบบใหม่
เนี่ยไอโฟนอีกเครื่องนึง ข่อยขายไป 1,200แล้วนี่มันแค่
แบบลูกตุ้ม แล้วเอาของนี้สู้กับชาโดดาบ
700-800 800 700เห็นมัน700
ต้องดำเป็นวิญญาณนะทุกคนใครที่ไม่รู้ว่าชา
ขายไป ไอโฟน 6
ดกมันเป็นวิญญาณ
ขายแค่ 600มัน700
ดาบกูนี่หว่า ดาบฉันเอามา
ไอโฟน6ขายไป 1,200 เลย
เอาดาบฉันคืนมาเอาดาบฉัน
ไม่ได้
คืนมาเดี๋ยวนี้
ขาย
ดาบขึ้นมาเอาดาบขึ้นมามึงไม่เอาดาบจะมากูจะเล่นเลย ปาดตัวฉันไม่ได้ กูไม่ไหวแล้วกูโกงแล้วกูแล้วนะ
นี่คือ
นะ ใส่
โอ้ยเครื่องข่อย
แต่กูก็มันโกงแต่ไม่มี
ถ้าเครื่องใดได้ข่อยบอกว่าดีก็คือดีแบบแจมเจิมก็คือดีแบตดีนั่นดีเบิดบ่ต้องห่วงเครื่องข่อยถ้าบอกว่านั่นแล้ว
แต่ไม่โกงอ่ะต้องเปลี่ยนดาบ มันไม่ โกงอ่ะไอ้กูรู้ไหม
ทุกอย่างใส่ได้ perfect ทุกอย่างถือพร้อม
มันไม่ค่อยโกง กูลองหาดาบที่มันโกงก่อน
อ้าวหาม กูสั่นหัว
อันนี้เท่าไหร่ก่อนตัวนี้ ตัวนี้บ่มีเสียง
1,100 เลยนี่ค่ะ
ดาบที่โกงโกงมันมีไหม
ไปหาซื้อเอาเอง
ว่านะ
เดี๋ยวกูลดให้ได้เดี๋ยวกูขอมันได้เพราะพวกนี้ไม่ได้ยาก
ยิ่งน้อยยิ่งกว่าเฮ้ยดาบของที่อยากได้อ่ะ
มันก็ซื้อเคสใหม่นั่นแหละ
อยากได้ แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่เข้มบ่ดี
มึงเบิ่งที่หลังนี้บ่ล่ะโทรศัพท์มึง
จอดรอ
มีสี่ตาผม
ให้กูไปทางไหนกันแน่แด มันก็รีบแหละไปชาร์จหน่อยมึงก็รีบ
โอ้ยแม่
action หน่อย
เสียดายเลย
กูเกิดเข้าไปแล้วให้กูมันรีหนึ่งกับตัวนี้ไปเรื่อยๆดีไหมอ่ะมันง่ายกว่า
สีเพิ่มหนึ่ง
ให้กูแข่งไปกูไม่
ใช่ที่ไหนไม่รู้
โกง นะ
แล้วซีทั้งสอง
มันโกงมากเลยเว้ยแบบนี้ก็โกงเหมือนกันนะเนี่ยเราอ่ะ ใช่กูย้ำมึงแล้วกูย้ำมึงตลอดทาง
อันนี้กินต่อเขา500เลย
เฮ้เฮ้เฮ้กูจะตบหน้ามึง
อันนี้1,000ได้500
โกงโกงโกง
ได้
เห็นมีด้านแลนดำด้านหลังแล้วคิดว่านะ
ได้
มาดิ เนี่ย
ไปคอมันก็ยังได้เลยของเครื่องพันนี่
มา
เราเกียร์กันยังคอย
โอ้โหดาบต่างกันอย่าง100%
เอาไปที่คอมันได้หรอ
จากหน้าปกนี้กูก็รู้ได้เลยว่ามึงต้องใช้ดาบไอ้แบบนี้แน่นอน
ค่าที่เอา เครื่อง
มันกูบอกเลยว่ากูนะโหดที่สุดนักรบการโจมตีมึงได้แต่กูลบอันนี้มึงไม่ได้กูฟันมึงรอบ
มันบ่แม่นว่าเครื่องขี้ร้ายเด้ที่เจ้าเล่นจังมื้อจังไงบ่ได้ปี
200กูก็ไปหัวแตกเป็นหนาตอนร้อยกาด
มันเครื่องดีเด้บางเที่ยบ่เนี่ยถ้ามันกดแห้งๆเนี่ยปุ่มยุบ
ง่ายๆ easy เพราะว่ามันก็จะมีประมาณ6 ตัวนะครับ
ผลักยุบเข้าไปในบ่อย่ากดแห้งแม่นบ่
ในการต่อสู้แล้วการต่อสู้เราหนึ่งมัน
อย่าไปกดแห้งมันกดน้อยเดียวมันก็ขึ้นแล้วโทรศัพท์บางคน
ไอ้เหี้ยหน้ามันเปลืองเวลาสุดแล้วไอ้ action อะไรอะ action ที่มันขึ้นมาไอ้สองตัวเหี้ยนี่
เอ้ามันเป็นจังซั่นตัวเนาะ มันหลอกมันก็
ปมได้ปมได้
อ๋อให้ดู
แต่ว่าปม
กด
นี่ฟันหัวไปอีกหนึ่งไปละ ปะละ ฟันลับ
เบิดบ้านมันอยู่
มาดิ ให้ผู้หญิงฟันแค่นั้นแหละน้อง
ถ้าเดี๋ยวมันก็เสีย
กูก็แพ้ผู้หญิงแหละอุ้ยเหี้ยกูไม่แพ้มึงแน่จริงอะนะ นี่กูเตะได้ด้วย
เครื่องนี้
มึงมาดิมากูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวกับมึงแล้ว
9,000 อันนี้ก็เจ็ด 8,000 ตีซอง
มึงมา มึงจะมามึงก็มา
แต่ว่าตีซองกับตัว
มึงก็จะเปลี่ยนแผนใช่ไหมล่ะมึงอะ กูไม่ไหวกับมึงแล้วนะ
เครื่อง
เตะหัวไม่เลย
ดังไป 32,000 พัก
อะไร
เพราะว่าใส่แล้วหน้าจอกับที่เลยว่าเป็น700 700 100ก็บ่ได้ซื้อไปหลายเครื่อง
ก็ถูกตัวตรงนี้
แต่แค่ว่ามีการมาเรื่อง
เข้าไป
มันไปเบิ่งอีกเด้อว่าไปเบิ่งอีก
มึงให้กูเลือกเท่าเนี้ยเออเอาดิ เอาเรื่องกระเบื้องแตกกูก็ตายห่าดิเหี้ย ไม่ใช่กูเลือกด้วย มันกวนตีนกูวะ มันกวนตีนกูอีกแล้วดูดิไม่ไหวแล้วเปิดโปรแล้วนะเปิดโปรแล้ว เปิดโปรแล้วนะอย่าพากู อีเวนกูบอก
พอดีมันต้องมักจอใหญ่ละ5 นิ้ว
เวนกูบอกมึงอีเว้ย
5.5 นิ้วมันต้องเอาจอ 5.5 นิ้ว
เปลี่ยนเล่นใหม่หมดนะ
ทีนี้จอ5 นิ้วคนก็มีคนเห็นแล้วมันน้อยต้อง 5.5
กูต้องมาตั้งเล่นใหม่ อะแล้วกูไม่ได้เป็นคนใหม่อะกูเลือกได้ไงอย่างนี้
เนี่ยมันก็ดีซื้อ
นั่ง นี่ไง
เออเอาไปแกะ
โอ้แล้วให้กูเลือกเท่านี้สู้กับไอ้ขี้เหี้ยดอกเนี่ย
มันเป็น ด้านจอมันต้องเฮ็ดต้องเปลี่ยนจอนะ
กูต้องเปิดพลังก่อน
อันนี้ก็รอจอนี่ สองเครื่องมันมีโลก
เจ็บเจ็บแบบ
งานสวยแล้วก็อีก โซนี่ก็รอจอสร้างจอว่าท่านมาอยู่จากที
โอ้ให้กูเลือกเท่านี้
J7 ใส่เข้าไปแล้วจอนั่น
พลังเฮ้ยกูก็โดนเหรอ เฮ้ยไม่เอากูตาย
ว่า J7 กูก็ซื้อจอมาเปลี่ยนใหม่ได้ปี
โอ้
J7 นะ
โดนกูอีกโอ้ยแม่
J7 ซื้อจอมาเปลี่ยนใหม่
โอ้ย ไม
ซื้อมาหนึ่ง 300แตก
่ เอาไม่เล่นใหม่ไม่ได้แล้วทุกคน
ก็เลยต้องซื้อมาเปลี่ยนใหม่
ไม่ได้แล้วทุกคนจบเกมแค่นั้น
J7 นี่ถ้าเป็นจอแท้ที่งาม
ไม่มีพลัง ไม่
นี่
ของส่งเงินมาส่งมาให้กู 500จะค่าโทรศัพท์
ร้อนปิดคลิปเลย โคตรเบื่อ